สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พามาเดิน เลาะวัดเขาใหญ่ บ้านนาป่าคาย หมู่สาม อยู่แถวตีนเขาใหญ่ ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ช่วงนี้เริ่มเดิน ตั้งแต่หน้าวัดไปเรื่อยๆ โดยมี นาย ดำเข็มแก้ว ลือคำเข็มแก้วพา เดินเที่ยวไปดูไปเรื่อยๆ
มีลำไม้สักข้างหลัง
อืม
จะเข้าไปดูไหม
สวยสวย
นั่นนะให้เข้าไปดู ตำรวจเขาบอกห่วง
คนรู้จักวะ
นี่ก็ลงส่วนค่อยแต่งไง
ดำ เออ เขียมอยู่บ้าน
จำอยู่บ้าง
โอ้นี่ ไม้สักทั้งหลังเนาะ เออเขาก็พึ่งหมานี้แล้วเขาพึ่ง เขาไปอยู่กรุงเทพสนานกลับมากับพึ่งหัวมีวัดเขาย้ายตอนสองสามปีที่ผ่านมาเองแล้วก็เพิ่งมาครั้งแรกวันนี้ <laughs> สวยสวยสวย เออ โครง โครงการอีกแล้วมาแล้วเหรอ
แล้วแต่
ไปเรื่อยๆเหรอ
ไปเรื่อยๆไปไปท้าย
<laughs> เออ
ท้ายประตู
นี่เดินนี่เดินเลาะรอบวัดเลยวันนี้ สวยดีสวยดี
สูงเกิน
โอ้
สูงเกิน ไปไปท้ายประตูทางหลัง
อันนี้อันนี้แกมาจากทางไหนอ่ะแกมาก้อนเลยอ่ะ
แกะมาติดทีหลัง
อ๋อ
ไปไปท้ายทางหน้าคนไหม
สวย สวยดี
ไปหลายประตูพุ่นทางหน้า
ทางหลังคุณนะ
เออเขากำลังติดพุ่นนะไป
อ๋อเนี่ยอ๋อไปต้องไปทางนั้นฟังนั้นเหรอ
ไปพุ่นนะเลาะไปพุ่น ไปเร็วๆ
<laughs> อ๋อ <laughs> อันนี้หลายประตู โอ้ยังสวย นี่หลายประตู มีโบสถ์วัด โบสถ์ไม้สักกำลังสร้าง อยู่กลาง กลางหนองน้ำ โบสถ์ไม้สัก อ๋อ ประประตูนี่เขาแกะมาก่อนล่ะ
เออ แกะมาเซ็ตเรียบร้อย
เอาเอาลายนี่ออกแบบเองหรือยังไงล่ะ
อ๋อคนนี้ มีมา
อ๋อเขามีมาเลย
เออมีมาเลย เอาถ่ายพญานาคนี่ไป
พญานาค ทำไปเรื่อยๆเนาะยังยังไม่รู้ว่าเสร็จมาไร <laughs> ทำไปเรื่อยๆ ไม่สัก ศาลาไม่สัก เดินวนไปทางนี้แล้วค่อยไปทางพระก่อน
อืมเป็นว่าผสม
อืม
สลาเอาพระเลย
ปีปีไหนก็ตั้งวัดเนี่ย ปีพศอะไร
โอ้มัน กี่ปี
สี่ห้าปียัง หรือเกิน
อืมกว่าเกินละ
เกินห้าเหรอ โอ้เนี่ยอยู่กลางสระขุดสระแล้วก็
อืม
โบสถ์อยู่กลางสระเนาะ
อืมบท วิหารเป็นวิหาร
เขาเอิ้นวิหารวะ
ไม่ทราบ
อันนี้ส่วนนี้ของเขตวัดไหมส่วน
เขตวัด
ไม้สักเนี่ย
มันซักตรงนั้นที่เป็นของไอ้ผาไง
ฮะพระแพมนะ
ไอ้ผาลูกลูกแพมอืม
เออ
อืม
ยังไม่เคยเจอที่เห็นบอกไปอยู่ในเมืองเหรอ
เออเป็นอสอบอยู่ในเมืองแต่เกษียณบ่กี่ปีนะ
อ่า เออปลูกอะไรที่ผา
บ่ได้ปลูกแล้วมันปลูกสักเองเขาว่าไง
อ๋อสักเหรอ
อืมดูแม่ไปบริจาคมาตั้งแต่ไม้มาทำ
อ๋อ อืม
เนาะ
อ๋อ แล้วนี่กุฏิพระ
อืม
กุฏิพระก็เป็นไม้คล้ายๆไม้สักเหรอนี่แม่นไม้สักไหมเหรอ
ไม้ผสมไม้เขาบริจาคมาไง
ไม้ผสม อ๋อนี่ที่ผาเหรอ
เออ
<laughs>
ไปซื้อที่ผาไงนี่
เนี่ยอ๋อ
อืม
ผานี่ส่วนสอนมาใช่
ผาสอนสอนมา
เออ อันนี้เป็นครัว
อืมห้องขวา
อ้าวแล้วกุศลาดูศาลาที่
พุ่นพุ่น
อ๋อพุ่นเหรอตรงกองพุ่นนะตรงศาลา
อืม เดินพาไปนี่บ่
อันนี้ ป่ะ อันนี้ลูกนิมิตเตรียมอันนี้
เออ
เตรียมโบสถ์หลังนี้เหรอ
อืม
โบสถ์ไม้สักนี่เหรอลูกนิมิต
อืม
อ๋อ ไปเดินเลาะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นสระ
อืม
อันนี้กุฏิครัวห้อง
ห้องครัว
ครัว เพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละ
อืม
<laughs> เป็นกุฏิวัดห้องน้ำ
อืม
นี่นะ
นี่มีนี่ เอ๊ะ
อันนี้ศาลา ศาลาวัด
อ่า เดี๋ยวนะอยู่
อืม ศาลา ศาลาวัดอันนี้เป็นศาลาวัด
อืม
คลองคลองใหญ่ คลองระฆังกองเป็นศาลาวัด
อ่า
ศาลาริมน้ำ
อืม
<laughs> ศาลาริมน้ำ
อืม
ไปจุดเนี่ยที่นี่เขาใหญ่
อืม
<laughs> ทองแสนขัน ถ่ายรูปบ่ดำ
อืม
ถ่ายบ่ นะไปยืนอยู่ตรงป้ายนะ
โอ้
เป็นไกด์วันนี้ไกด์กิตติมศักดิ์ <laughs> คนนำเที่ยวกิตติมศักดิ์ ที่นี่เขาใหญ่
อืม
นี่อ่านี่อันนี้ ไกด์กิตติมศักดิ์ <laughs> โอเค มุมมุมนี่ก็เขาใหญ่ก็งามเลยเนี่ย
งามไหม
เนี่ยมุมเนี่ย
โอ้
สวยเนี่ยเขาใหญ่
งาม
มีถ้ำไหมตรงนั้นนะ
บ่มีเป็นเป็นหุบเป็นตาดนะ
ไม่มีเหรอ เคยไปเหรอ
ไปไปมาแล้ว
มีน้ำซ้ำบ่
บ่มี
ไม่มีเลยเหรอเขากระทิงมันยังมีน้ำซ้ำเนาะ
มันมีมีด้วยกะแห้งสามกระต้อมกายไป
อ๋อ อันนี้เป็นพระพุทธรูป
ไม่รู้
ใหญ่
อืมพระใหญ่ ที่เขามาเปิดสวดกันที่นี่แล้ว พระองค์
ชื่อพระอะไรเนี่ยนี่ซื้อมีซื้อบ่
นี้
พระพุทธรูป นิมิต ปัน อะไร ปัญจธาตุ อันนี้ชื่อพระ หลวงพ่อเขาใหญ่ นี่ชื่อพระ นี่มองจากฐานขึ้นไปข้างบน สวยสวย พระพุทธรูป เขาใหญ่ โอ้สวย มุมนี้ก็สวย สวยดี พระพุทธรูปใหญ่
มาข้างๆบ่
ไหน
แล้วก็เดินมาที่ห้าง เดินไปก่อนไปก่อนไป
นี่
ต้นไม้ร่มรื่นก็สวยเลยสิเด
อืม ตะกี้ลุงอะไรอยู่ที่ตรงโบสถ์นะ
ส่วนนะ
ลุงส้วนเหรอ
พี่น้องกันนี่ละ
เออ
มันเป็นอยากนี่
ลุงส้วน
ส่วนเป็นผู้สร้าง
เป็นอะไรก็
หมอสร้างที่นี่แล้วหมดมาทุกวันนะหมอหมอสร้างทำปฏิหารนี่
เป็นช่าง โบสถ์เนี่ยเป็นช่างใหญ่เหรอเป็นช่างใหญ่
อืมมาสร้าง เออ เออ
ลุงส้วนวะ
มีส่วน ดวงจันทร์
นามสกุลดวงจันทร์
เออ
อ่ะมูมูกับ
ลุงดับมันนี่ดู
เออนาดับตะ อะไรกับตะหยวนตะหยวน
หมอเป็น เออพอแต่หมอเป็น เป็นน้องพี่ พี่พอ
ลุงหยวน
พี่พอลุงดับ
ลุงหยวน
เออ
น้าหยวนน้าหยวน
เออ
เพราะว่า น้าจันเมียน้าหยวนเป็นน้องสาวไม่เท่าแสน
อืม อืม
<laughs> อ๋อลุงส้วน
ทางเส้นนี้พดเข้าใจเลยใกล้ครับ
ดวงจันทร์ อ๋อที่ไปแอ้งนะ
อ่า
อ่าโอเค อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เป็นกุฏิอาจารย์พระครู
กุฏิอาจารย์อ๋ออาจารย์พระครู
พระครู
อืม นี่มองโบสถ์ โบสถ์ไม้สักมุมนี้ก็สวยสวย
สวยเลย
ลุงย้วนช่างใหญ่
ส่วน
สวนลุงสวนช่างใหญ่ ต้นไม้ยังไม่ใหญ่เนาะ
แล้วก็เพิ่งเพิ่งมาสร้างไงก็ได้แค่กี่ปีห้าหกปี
เออยังไม่ ประมาณห้าหกปี
ต้นไม้
อีกน้อยถ้ามา ต้นไม้ใหญ่แล้วลมลื่นดีจังเนาะ
โอ้
ต้นสะเดา อันนี้เขาเอิ้นอะไรพระอะไร พระพุทธมิ่งมงคล พระพุทธมิ่งมงคล อันนี้อะไร พญาพิชัยกับพระนเรศวรบ่เนี่ย หรือตากสิน
ตักสิน
เจ้าตากสินกับพญาพิชัย